ในช่วงที่ผ่านมานะคะลิเธียมกลายเป็นที่พูดถึงหลังมีข่าวออกมาว่ามีการพบแหล่งลิเธียมใหญ่ในจังหวัดพังงาประเทศไทย ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ทำให้ทั้งนักลงทุนแล้วก็ประชาชนตื่นเต้นกันมาก เพราะว่าในปัจจุบันลิเธียมเป็นธาตุที่สำคัญในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทำให้ลิเธียมเป็นธาตุที่มีราคาแพง แล้วก็มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมากในขณะนี้ แต่ถึงแม้จะมีข้อมูลออกมาแล้วว่าในไทยไม่ได้มีธาตุลิเธียมมากเท่าที่คิด แต่ทุกๆคนก็อย่าเพิ่งด้อยค่าธาตุชนิดนี้กันนะคะ เพราะในฐานะที่มันเป็นธาตุหนึ่งที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ซึ่งในอนาคตไทยก็อาจต้องขุดออกมาใช้ ในวันนี้ The Briefer จึงอยากชวนทุกคนไปรู้จักธาตุชนิดนี้กันว่าคืออะไร พบได้ที่ไหน ขุดและสกัดออกมาใช้ได้ยังไง และการขุดมันออกมาใช้เนี่ยดีต่อสิ่งแวดล้อมจริงหรือไม่ แต่ก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีม Spotlight ด้วยนะคะ ลิเธียมเป็นธาตุที่อยู่ในกลุ่มโลหะอัลคาไลน์มีลักษณะเป็นโลหะอ่อนนุ่ม มีสีขาวเงิน นำไฟฟ้าได้ดี และว่องไวในการทำปฏิกิริยากับทั้งอากาศและน้ำมาก โดยจะติดไฟได้เองในอากาศ และให้เปลวไฟสีแดงสด ในปัจจุบันนะคะ ลิเธียมนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย ทั้งเป็นส่วนประกอบในแบตเตอรี่ EV ส่วนผสมในสารหล่อลื่น และการผลิตเซรามิกต่างๆ แต่ถึงข่าวในช่วงนี้จะทำให้คนรู้สึกเหมือนว่าลิเธียมเป็นธาตุหายาก จริงๆ แล้วเนี่ยลิเธียมเป็นธาตุที่หาเจอได้ทั่วไปในชั้นเปลือกโลก คือมีความเข้มข้นในชั้นดินและหินของโลกถึง 20 ส่วนต่อล้านส่วน และเจอในแร่ถึงมากกว่า 145 ชนิดด้วยกัน แต่ถึงแม้จะเป็นธาตุที่หาได้ทั่วไปในเปลือกโลกนะคะ สิ่งที่ทำให้ลิเธียมกลายเป็นธาตุหายากราคาแพง ก็คือการที่ธาตุชนิดนี้เนี่ยแทรกอยู่ในชั้นดินชั้นหินต่างๆทำให้มนุษย์ไม่สามารถเจอธาตุชนิดนี้เป็นก้อนๆในธรรมชาติได้ แต่ถ้าเกิดอยากเอามาใช้ก็ต้องสกัดออกมาจากแร่ และทำให้การลงทุนสกัดแร่ลิเธียมออกมาใช้ต้องทำในแหล่งที่มีแร่ลิเธียมมากเท่านั้นถึงจะคุ้มทุน โดยแร่2ชนิดที่พบลิเธียมได้มากก็คือ แร่เลพิโดไลท์และแร่สปอดูมีน ซึ่งพบได้มากในหินเพกมาไทต์ซึ่งลิเธียมที่พบในประเทศไทยที่แหล่งเรืองเกียรติและแหล่งบางอีตุ้ม ก็อยู่ในแร่กลุ่มนี้คือแร่เลพิโดไลท์แต่นอกจากหินแล้ว เรายังสามารถพบลิเธียมได้ในแร่โพแทส ซึ่งมีอยู่ในทะเลสาบน้ำเค็มใต้ดิน ซึ่งพบได้มากในประเทศแถบอเมริกาใต้ คือโบลิเวีย ชิลี และอาร์เจนตินา ซึ่งมีทรัพยากรลิเธียมรวมกันถึง 42 ล้านตัน โดยในปัจจุบันนะคะ แหล่งลิเธียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ แหล่งทะเลสาบน้ำเค็มในประเทศโบลิเวีย ซึ่งมีทรัพยากรลิเธียมรวมกันถึง 23 ล้านตัน โดยจากแหล่งที่พบนะคะทำให้ในปัจจุบันวิธีสกัดลิเธียมออกมาใช้มี 2 วิธีด้วยกันก็คือ 1. การแยกลิเธียมออกจากทะเลสาบน้ำเค็ม ซึ่งทำได้โดยการสูบน้ำเค็มที่มีลิเธียมอยู่ขึ้นมาพักในบ่อ และรอให้น้ำค่อยๆระเหยออกไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ 2 ปี จนได้น้ำเค็มความเข้มข้นสูง ก่อนที่จะใช้กระบวนการทางเคมีแยกลิเธียมออกมาจากน้ำเค็มดังกล่าว ออกมาเป็นลิเธียมคาร์บอเนต 2. การแยกแร่ลิเธียมออกมาจากหินแร่ด้วยการขุดเจาะและระเบิดตัวแร่ออกมาจากชั้นหินเพกมาไทต์ก่อนจะนำตัวแร่มาบดและแยกลิเธียมออกมาด้วยกระบวนการทางเคมีและโลหะ โดยในปัจจุบันนะคะ ประเทศที่ผลิตลิเธียมได้มากที่สุดในโลกอย่างออสเตรเลีย ก็ใช้วิธีนี้ในการสกัดแร่ลิเธียมออกมา เพื่อขายต่อให้กับผู้แปรรูปต่อไป และจากวิธีสกัดที่ค่อนข้างใช้กระบวนการและเงินทุนมากนะคะ ลิเธียมจึงกลายเป็นธาตุราคาแพง เพราะว่าเป็นทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด และก็เป็นธาตุสำคัญที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งไม่มีธาตุอื่นมาทดแทนได้ แต่ถึงแม้ลิเธียมจะเป็นธาตุที่มีความสำคัญมากในการเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงาน จากพลังงานฟอสซิลไปเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งดีต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า การขุดเจาะลิเธียมออกมาใช้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนตั้งคำถามนะคะว่า การนำลิเธียมจำนวนมากมาใช้เนี่ยมันดีต่อสิ่งแวดล้อมจริงหรือไม่ เพราะการสูบเอาน้ำเค็มออกมาจะทำให้ระดับน้ำใต้ดินลดลง และการทำเหมืองเปิดระเบิดชั้นหินนั้น จะสร้างความเสียหายให้กับหน้าดิน และสร้างมลพิษให้กับพื้นที่โดยรอบ เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงแม้ลิเธียมจะเป็นธาตุราคาแพง ที่สามารถสร้างรายได้ แล้วก็สร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจให้กับประเทศที่มีลิเธียมในครอบครองได้คำถามสำคัญที่ต้องตอบให้ได้ก่อนขุดเจาะน้ำลิเธียมออกมาใช้ก็คือ การลงทุนทำเหมืองขุดแร่ที่มีลิเธียมออกมานั้น คุ้มค่ากับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่จะมีต่อบริเวณโดยรอบหรือไม่ และการขุดเจาะนี้จะมีผลกระทบอย่างไรบ้างกับทรัพยากร สัตว์ป่าหรือมนุษย์ที่อาศัยอยู่โดยรอบ แต่นอกจากผลกระทบที่จะมีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ โดยความที่ลิเธียมเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกก็ต้องหาวิธีนำลิเธียมในแบตเตอรี่ที่ใช้งานแล้วมารีไซเคิลให้ได้ด้วย เพราะถ้ามนุษย์ใช้ลิเธียมไปโดยไม่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้มากพอ ความหวังของมนุษย์ที่จะเปลี่ยนไปใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนยานพาหนะแทนพลังงานฟอสซิล 100% ก็อาจจะเจออุปสรรค โดยนอกจากการรีไซเคิลแล้ว ผู้ผลิตอาจจะต้องหาทางสร้างแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ที่ใช้ทรัพยากรแร่ธาตุที่หาได้ง่าย และนำมารีไซเคิลได้มากกว่าลิเธียม หรือสร้างแบตเตอรี่ที่ใช้ลิเธียมในปริมาณที่น้อยลงให้ได้ เพื่อลดการพึ่งพาธาตุชนิดนี้ และทำให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานสีเขียวเป็นไปอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงบ้างกับการที่ประเทศไทยอาจจะมีการสร้างเหมืองขุดเจาะลิเธียมออกมาใช้ ใครมีความคิดเห็นยังไง สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ